3 สาเหตุที่คนผมร่วงผมบางรักษาด้วย PRP แล้วไม่เห็นผลมีอะไรบ้าง ฟังให้จบคลิปนะครับ วันนี้หมอมีคำตอบ สวัสดีครับ ผมหมอบอยนะครับ แพทย์เฉพาะทางโลหิตวิทยาครับ สาเหตุที่1นะครับก็คือการฉีด PRP ไม่สม่ำเสมอ การฉีด PRP เนี่ยเป็นการบำรุงรากผมของเราเนี่ยให้แข็งแรงในระยะยาวนะครับ ดังนั้นการมาฉีดอย่างไม่สม่ำเสมอเนี่ยมีผลทำให้ความแข็งแรงเนี่ยไม่ต่อเนื่อง และทำให้เกิดการหลุดร่วงหรือบางได้ในอนาคต รวมถึงปริมาณที่ใช้ในการฉีดแต่ละครั้งก็มีส่วนเกี่ยวข้อง ถ้าเราฉีดในปริมาณที่น้อยเกินไป หรือไม่กระจายตามบริเวณที่บาง ผลลัพธ์อาจจะได้น้อยกว่าที่คิดนะครับ แต่ถ้ามีการกระจายยาหรือปริมาณยา PRP อย่างเหมาะสมเนี่ย ผลลัพธ์ก็จะค่อนข้างกว้างและครอบคลุมบริเวณปัญหาที่บางครับ สาเหตุที่2ครับก็คือการปรับพฤติกรรมที่ยังไม่เหมาะสมในแต่ละท่านนะครับ ได้แก่การสูบบุหรี่นะครับ การนอนดึก การใช้น้ำอุ่นน้ำร้อนสระผม การยืดผมหรือดัดผมด้วยความร้อนที่อุณหภูมิสูงนะครับ รวมถึงการใช้ยาย้อมผม สารเคมีที่เป็นกรดต่างๆ พฤติกรรมเหล่านี้นะครับ หากเรามีแค่ข้อใดข้อหนึ่ง ก็สามารถทำให้ผมของเราเนี่ยร่วงแล้วก็บางได้มากขึ้นอยู่แล้ว ดังนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยเราควรที่จะกำจัดปัจจัยเหล่านี้ให้ได้ครบทุกข้อนั่นเอง สาเหตุสุดท้ายคือการทานยาและการใช้เซรั่มหรือสเปรย์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าการทานยาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ เพราะมีงานวิจัยบอกไว้ชัดเจนว่าการกินยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาขยายหลอดเลือด หรือยาต้านฮอร์โมนเนี่ยล้วนมีผลทำให้ผมของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นและลดหลุดร่วงได้ชัดเจนนะครับสำหรับ 3 สาเหตุนะครับที่หมอเล่าให้ฟังข้างต้นนะครับ จะเห็นว่าถ้าเราปฏิบัติได้ครบทั้ง 3 ข้อเนี่ยผลลัพธ์ของเราก็จะมีผมที่หนาและแข็งแรงดีที่สุด แต่ถ้าเราปฏิบัติได้ไม่ครบ หรือขาดข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยผลลัพธ์ของเราเนี่ยก็อาจจะได้น้อยกว่าคนไข้ท่านอื่น แล้วก็วันนี้เดี๋ยวหมอจะมีตัวอย่างเคสให้ดูนะครับทั้ง 2 เคสที่เขาปฏิบัติครบทั้ง 3 ข้อเป็นอย่างไรวันนี้มาดูกันครับ